พับพกพาเกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้นะครับเหล็ก ดี ทู นะครับเปิดไว flipper นะครับผม เปิดลื่นเปิดง่ายแน่นอนครับยาวเกือบเก้านิ้วนะครับยาวรวม แปดจุดแปด นิ้ว เหล็ก ดี ทู ใบยาว สามจุดแปด นิ้วนะครับสันหนาสามมิลนะครับปลาย slope น้ำหนักเบานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากรัมนะครับขีดครึ่ง ทรงสวยมากนะครับใบมีดปัดเงานะครับผม น็อตกลางเลสแกะลายปัดเงาตัวใหญ่ๆเลยครับทั้งสองฝั่งนะครับ ด้ามจับเป็น จี สิบ สีลายพรางนะครับผมแกะลายสามขีดแบบประกบนะครับแกนกลางเป็นเหล็กตัวยึดแกนกลางอลูมิเนียมสันท้ายมี รูคล้องเชือกนะครับด้านหลังมีที่เหน็บกางเกงเป็นสแตนเลสนะครับ เหล็ก ทนสนิมทั้งเล่มนะครับผมสวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ ยาวรวมเกือบเก้านิ้วนะครับคมกริบแน่นอนนะครับผม รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ สวยคมกริบแน่นอนนะครับเล่มนี้ มีระบบล็อกนะครับ liner lock นะครับ ปลอดภัยนะครับผมใช้งานง่ายนะครับมีระบบ ball bearing นะครับเก็บง่ายด้วยมือข้างเดียวนะครับเปิดไวปิดไวนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจสั่งซื้อทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ add Line นะครับ แอท แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ มีแอดนำหน้านะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวยตรงปกคมกริบขอบคุณครับ